เราก็เอ่อผู้เฒ่าด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวยังหมดแล้วยังหมดแล้ว
เลิกงานก่อนเลิกงานก่อนเดี๋ยวใครให้ทำอะไรจะทำให้หมดเลย
ไม่เขาบอกเขาจะทำให้อะครับ
เออนั่นแหละเดี๋ยวจะทำให้
เอา
บทไหนบทไหนขึ้นก่อนเนี่ยเดี๋ยวให้เรียบเรียงก่อน
ให้ให้
ให้ให้ให้มามาหาเรียบเรียงให้ก่อน
ไม่ทำก็ไม่เป็น
รวดของหวานมาปกติไหม
เราจะสวดอะไรก่อนผมว่าก่อนสวดมนต์น่ะ น่าจะมีอิมินาขึ้นก่อน อิมินา สักกาเรนะพุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังปูเชมิ ผมจะทำป้ายตัวนี้ขึ้นมาอยู่
เขาจะเย็บเล่มให้ใหม่เล่มแบบนี้เขาว่ามันเปิดพับยาก จะเอาแบบเป็นห่วงอะครับ
เพราะว่าบทสวด
ลุงจะ
ปกติ
เอาแบบธรรมยุทธ์หรือนิกาย
เอาแบบไหนก็ได้ เอาแบบ
อัน
ทุ่งนาลุงพล
ทำวัดนั่นผมอยากให้มันเป็นทำนองอ่ะทำนองเอ่อธรรมยุทธ์อ่ะเป็นวักมันสิมวนเป็นวักเป็นวักเพราะว่าลุงผ้าสวดเนี่ยสวดแนวอะนะ
แมนเอาธรรมยุทธ์ดีกว่าค่ะลุง
ไม่ใช่ครับ
ยังได้โดน
อันนี้อยู่บ้านจำปาดงครับ
ทางนี้หน่อยแม่
คุณลุงสวดทุ่มหนึ่งบอก
โอ้ยเอาหกโมงรถ
หกโมงหกโมง
หกโมง
เขาจะได้เลิกงานเร็ว
เห็นด้วยเห็นด้วย
วันวันนี้สวดสองทุ่มเลิกงานสองทุ่มวันนี้ล่ะ
แอดชิดพลิกปาก
ลุงลุงโนมันสิหายลุง
เพราะว่าไม่เสร็จไม่เลิก
อาทิตย์เราสองคนสวดหกโมง
ก่อนเอานะ
นะ
สวดแล้ว
สวดก่อนได้หกโมงสวดแล้วแล้วก่อนได้
มีมีมีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับ เอามาโลดแม่ไม่ต้องเพราะว่าเวลา
นั่งเห็ด
มันจะบ่เห็ดไม่ทัน
เออใช่ในนุไอ้กันว่าสิว่างสั่นละนุ
หายแล้วแล้วหาย
หัวจนหมดก้อนไม่เด้อไม่ต้องสมองหลาย
ผู้ใดเพิ่นใส่หยังลงคลิปซื่อๆก็ใส่สมองสมอง
ใส่สมองแล้วก็ขึ้นหัวคอออก
โอ้คือบอกกันนั่งอยู่หั่นแหละ
กลับกลับกลับข้างอ๋อด้านอีกข้างหนึ่งยังไม่ได้เฮ็ดเลย
เขาคงจักดอกใส่รถเทปูนใส่กันแล้ว
แล้ววันนี้ตกลงทุ่มหนึ่งว่ามันเวลา
บ่ต้องสวดหลายดอก
แล้วทางสิบห้า
ไม่มันบ่ขี้คร้านดอกมีสวดแต่พระองค์กับครบก็แล้วเนาะสวดแต่พระองค์ก็ครบหมดแล้ว
เข้าขอบขอบคุ้มแล้วใส่ที่น้ำมันทอดเข้าไปแล้ว
นะ
ก็อิติปิโสก็ได้อิติปิโสโลแปดมงคลชีวิต
พี่ทำอย่างนี้เอาครีมมาลวดมาไหม
อิติปิโสเนี่ยเอาเลยก็ได้
เอาคีมารวดมาคีมารวดอยู่ไหนมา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 
ไปรถทางนี้มีแนว
อย่าไปหักแบบนั้น
ของสมัยก่อนน่ารัก
ครับ
เออหัว
ทางใต้ละ
พ่อเฮ็ดแล้วเด้อ
เดี๋ยวแล้วก็พูนโจมไปส่ง
นี่ยังไม่ยังไม่ได้
เจ้าก็เงียบๆไว้ล่ะ
พ่อดูก่อนพ่อ
เออมันมีหยังอันนี้มีเล่นเงาของเขาเดีย
ไม่ยิ่งบอก
เอิ้นแม่นี่คือผู้หญิงเป็นแม่
ก็เป็นแม่
เอิ้นคือ
เป็นแม่เขาแต่
อันนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแม่ถือ
ก่อนเขาเรียกแม่ยิงทั่วซ้ายเนาะ
เออ
แต่ว่าประเทศเราก็ยังใช้อยู่
เหลือนี่
ใช่
แม่ยิง
เป็นร้อยด้วยอมเนี่ย
มันเลยคืออมอมอมให้หน่อย
มีอมกินอะไร
เฮ้ยมนใช่บอกว่าช่วยอม
โอ้ไม่หน่อย
อมตังใช่ไหมเอามา
มนพี่คลานแล้วเด้อพี่คลานแล้ว
นานแล้วดูจุยอมอมให้หน่อย
รู้เลยได้ยินมาเสืออมให้หน่อยเสืออมให้หน่อยเอาถูกไหมล่ะพี่แอนพูดเองเนาะเมื่อกี้นี่
แอนใจ
พี่แอนพูดไหมว่า
ก็เจ้าอย่าเพิ่งไปพูดดิถ้าเจ้าไปพูดปุ๊บความหมายเปลี่ยนทันที
พี่แอนบอก
ชีวิตจะเปลี่ยนด้วย
ชีวิตเจ้าก็จะเปลี่ยน
ชีวิตก็จะเปลี่ยนด้วย
ใจแอนใจ โอ้โหเจ้าไม่น่าต่อเลยนะเมื่อกี้นะ
ดีนะบอกให้เสืออมอ่ะ
อุตส่าห์ว่าจะเป็นพี่คนต่อ
ตรงไอ้ชุดโกโกวา
คานสอง
น่ารักของรุ่นนี้มากเลย
มัดเดียว
ทองก่อนนี่มีทองเยอะเลยทีนี้เก็บทองเก็บทอง
ความร้อน
นั่นออกเต็มเต็มๆเลยนี่
อ๋อตะแกรงอะเหรอ
อันเดียวไม่อยู่
เป็นจังไดอืมโอ้
เรื่องรอบคอบต้องบอกให้บ้านนอกเรื่องรอบคอบอะ
พี่สมอนพี่สมอนแกมานี่นิดนึงนะ
เฮ้ยขี้ข้าน
เชื่อไหมพี่แดงเรื่องรอบคอบต้องบอกให้บ้านนอกบอกภาษาให้บ้านนอกเรื่องรอบคอบอะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
พ่อ
เราพาทำตรงนี้แกจะไปทางอื่นอะ
พ่อลุงพันไปไสพ่อลุงพันงานบ่พ่อเอ้ยเฮาเฮาสิตกลงกันจังซี่เด้อพ่อเด้อ
เราพาทำงานตรงนี้ไทยบ้านนอกก็จะหาเวลาไปทำที่อื่น
หนาเฮือนเฮาตรงข้ามป่ามันเด้อพ่อเฮาสิเก็บขยะหนาเฮือนไผหนาเฮือนมันเด้อ
อ่า
จ้ะตกลงตกลงกัน
บ่ยากเราหม่นป่ามันเดี๋ยวนี้เต็มอยู่ป่ามันพุ่นแสดงว่าทรัพย์สินของเฮาปลิวไปของเขา
แมน เฮาสิรับผิดชอบหนาเฮือนเฮา
อ่าบ่ยากหรอก
ส่วนในครัว ก็ช่วยกันรับผิดชอบเด้อแม่แม่ๆตรงข้ามป่ามันเด้อ
โอ้ยมัน รับไป เลย หน้าที่สำเร็จทุกคนจะไปทางอื่น
มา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 นี่ยังโครงการใหญ่นี่
โพะมาโพะ
มาเลยผู้เอ้ย
เรียกเรียกหาตัวช่วยอีกแล้วเรียกหาตัวช่วยอีกแล้ว
เดี๋ยวมันจะข้ามก่อนนี่ไม่ได้เลยนี่
อืม
ไปการร่วมด้วยช่วยกันนะ
จะให้เราเห็นงานน้ำหมูน้ำพวกจับเจอเรื่องพยาพันธ์เลยพี่น้องเอ้ยหาแนวร่วมตลอดแล้วนะ
บุญด้วยกัน
เอามัดกัน
เอาลวดมามัดมามาเอาจัดลวดมาพี่น้องเอ้ย
ไปไหมแอน
เออพ่อ
ซอยแล้วไหม
อืมคุณลุงบอกให้เพิ่นทำคนเดียว
เอานี่แถมลวดของเส้น
บ่ต้องโยนมา
โอ้
มามัด
เอาสนองใจ
ครับอยู่แต่ว่าตอนแรก
ใช่นั่น
มัดเครื่องนั่นมัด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 
เอาตัวนี้น้ำ
มัดตรงกลางเลยมัดให้ลวดมันอยู่
อะไรมันเป็นพื้นเลยนะ
ระวังระวังต่ำมือเด้อ
ได้ไปแต่เมียเนาะอยู่เมียก็เห็นเมียเบิดเลย
ไอ้คลิปนั้นไปไหนของเจ้าของ
ฮะ
อัปเดตบ้านเราไปไหนที่ว่าเห็นที่ของของ
อ๋ออัปเดตมื้อเช้าดิอัปเดตรวมๆมันดิ
โมเมนตอนมานี่ ตอนไม่ไหวนี่
ก็อัปเดตอยู่นะลงอยู่นะมึงรู้มันสอนกับไอ้นั่นบ่มันมาเชื่อมต่ออะไรหรือเปล่า
ไอ้
อัปเดตมีตอนมาฮอดเลยนะ
ไม่เห็นหัวข้อหลังบ้านเราเลยเจ้าของมาใส่คลิปไหนมาดูดิ
โอ้เหยียบ
คลิปที่สามบ่
โอ้เหยียบ
เอ้ยแมนบอกว่าก่อนเที่ยงอ่ะรู้เวลามันน่ะ
ตัวนี้ครับจะย้ายเป็นเก้าเอาตัวนี้เป็นเก้าสองสาม
โอ้อะไร
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวนี้ก่ออีกนี่ก่ออีกกระตุ้ม
จะเป็นที่เขาเหรอ
โอ้เตรียมเกือบซบหัวจะเนาะ
โน่นนั่ง
ก่ออีกแล้วนี่
นั่งตัวที่
ก่อ
ไปไปแล้วมันก็ไปเตะ
เบาได้ก็ก่อเลยได้ก่อเลยตัวนั้นได้เจ็ด
คนเป็นแต่คนเต็ม
เอาคือมันเป็นแผลก็เลยเอานะอันนั้นเป็นเสมอเพียง
ทั่ว
ก่อเลยแต่ผสมปูนก่อไป มันต้องเอาดินมาเพื่อไป
มืออื่นมันเอง
ไอ้โน่ผสมไอ้ปูนมาสักสองกระป๋องกระแปงนะสองกระแปงพอปะผสมปูนได้ไหมอันนี้พอ
ปูนสองกระแปง
ผมเห็นยังมันมันคู่มันกะลำ
ปูนสามคู่กันจะเครื่องสอบพอดี
อ่า
เครื่องสอบเนาะ